MadameNez ตอบเลยค่ะ MadameNez เองก็เป็นคน introvert ค่ะนะคะ
Introvert ทำอาชีพ Luxury Agent ได้ไหมคะ
ถ้ามีคนถามนะคะว่าเป็น introvert แล้วทำอาชีพ luxury agent ได้ไหม MadameNez ตอบเลยค่ะ MadameNez เองก็เป็นคน introvert ค่ะ คน introvert นะคะทำได้หลาย ๆ อาชีพเหมือนกับคน extrovert นั่นแหละค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเป็น introvert ประเภทปรับตัวได้หรือเปล่านะคะ ถ้าเราเป็น introvert ที่ปรับตัวได้นะคะ และเราก็อยากทำอาชีพ luxury real estate agent เราก็แค่เรียนรู้กระบวนการของมันค่ะ แล้วรู้ไหมคะว่าการที่เราอะค่ะ ดูแลลูกค้าเราไม่ได้จะเป็นต้องเป็นคนพูดเก่งเสมอไปนะคะ แต่เราจะต้องเรียนรู้ในการพูดให้เป็นสื่อสารให้เป็นค่ะ คนสื่อสารเป็นเนี่ยจะเป็น introvert หรือเป็น extrovert นะคะ ก็สามารถทำอาชีพ luxury agent ได้ทั้งนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ากังวลนะคะ ถ้าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่เป็นคน introvert แล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงจะสื่อสารยังไงนะคะ The Prop Demy เรานะคะก็มีคลาสนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารค่ะ ทักทีมงานได้เลยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะว่าเราจะมีคลาสการสื่อสารเมื่อไหร่ค่ะ